ใบขับขี่หักหรือชำรุดไปขอถ่ายใหม่ต้องทำยังไงครับ เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ในกรณีที่ใบขับขี่ชำรุดหรือสูญหาย หรือต้องการจะแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ เราสามารถ walk in ไปที่สำนักงานขนส่งได้เลยในวันและเวลาราชการนะครับ ให้ไปแจ้งความต่อเจ้าพนักงานนะครับว่าใบขับขี่ชำรุดหรือสูญหาย หรือต้องการจะแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ โดยนำหลักฐานก็คือบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็ใบขับขี่เดิมที่ชำรุดหรือสูญหายก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือใบขับขี่จะต้องไม่หมดอายุนะครับผม เมื่อยื่นเรื่องแจ้งความเสร็จแล้วนะครับ เจ้าพนักงานก็จะทำการถ่ายรูปและออกบัตรใหม่เป็นใบแทนให้นะครับผม ซึ่งวันเดือนปีที่หมดอายุก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการถ่ายบัตรใหม่นะครับ ผมก็จะขอแบ่งออกเป็น 2 กรณีนะครับผม กรณีที่1นะครับก็คือเป็นใบขับขี่พรบรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล หรือใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ จะ 2 ปีต่อหรือ 5 ปีต่อก็ตามนะครับผมถ้าชำรุดหรือสูญหายหรือแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมรวมค่าคำขอ 105 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนกรณีที่2นะครับก็เป็นเรื่องของใบขับขี่พรบรถขนส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่ส่วนบุคคล หรือใบขับขี่สาธารณะนะครับ ตั้งแต่ชนิดที่ 1 ถึงชนิดที่ 4 นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมรวมค่าคำขอ 30 บาทนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ